เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกันนะคะ ข่าวดีอย่าเพิ่งรีบซื้อปุ๋ย ข่าวดีล่าสุดนะคะ อย่าเพิ่งรีบซื้อปุ๋ย นายกสมาคมชาวนาแจ้งข่าว สิบสาม มิถุนายนนี้ ลุ้นนบข.ไฟเขียวปุ๋ยคนละครึ่งกับ สิบสาม สูตรนาข้าว เพื่อลดต้นทุนชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือน หากชาวนาสนใจต้องการเข้าร่วมโครงการ เพียงตรวจสอบสถานะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวผ่านระบบออนไลน์ หรือ e-form ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เป็นสถานะเกษตรกรนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ ล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติเห็นชอบ โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด โดยสนับสนุนปุ๋ยที่เหมาะสมตามความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในรูปแบบปุ๋ยคนละครึ่ง โดยภาครัฐและเกษตรกรจ่ายคนละครึ่งนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิต ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมในการซื้อปุ๋ย เพื่อเพิ่มโอกาสและบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเข้าถึงปัจจัยการผลิตให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะสนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตราปุ๋ยไร่ละ ห้าสิบ กิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งพัน กิโลกรัม ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะปลูกข้าวในปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ โดยใช้จ่ายจากเงินทุนธกส.สำรองจ่าย การดำเนินงานตามโครงการ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดเก้าห้าศูนย์ ล้านบาท และงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปี หกเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ศูนย์หก ล้านบาท ซึ่งล่าสุดปรับงบประมาณ สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งกรมการข้าวจะจัดทำข้อมูล เพื่อนำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.และเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณต่อไปนะคะ โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยว่าทางสมาคมได้รับการติดต่อจากนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว จากข้อหารือระหว่างสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ได้ลงพื้นที่ในเขตหนองจอกเพื่อพบปะกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งนะคะ และได้ตรวจดูจุดที่สำนักกรมชลประทานนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยเกษตรกรชาวนาในเขตหนองจอก ซึ่งได้มีการหารือกันว่าชาวนาในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งชาวนาทั่วไป และชาวนาอินทรีย์ ในแต่ละพื้นที่ต้องการที่จะใช้ปุ๋ยที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับดิน วันนั้นทางรัฐมนตรีได้รับปากว่าจะเปิดกว้างประกาศโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ทุกสูตรทุกบริษัทตามที่ชาวนาเสนอ โดยล่าสุดอธิบดีก็ได้ส่งสูตรปุ๋ยที่สนับสนุนในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง สิบสาม สูตรนาข้าวตามที่สมาคมชาวนาเสนอนะคะ หนึ่ง ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สอง ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด สาม ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด สี่ ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด ห้า ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก หก ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ เจ็ด ปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ แปด ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ เก้า ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สิบ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชี สิบ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีวัตกรรม หรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ สิบเอ็ด ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 สิบสอง ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 และ สิบสาม ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ ทั้งหมด สิบสาม สูตรนี้เป็นความต้องการของชาวนา ดังนั้น ถ้าเป็นไปตามสูตรปุ๋ยเคมีดังกล่าวนะคะ ชาวนาก็ไม่มีปัญหา ดังนั้นอยากสื่อสารกับพี่น้องชาวนา ในช่วงนี้ใครยังไม่ได้ปลูกข้าว ให้รอปุ๋ย สิบสาม สูตรนี้ ในรูปแบบปุ๋ยคนละครึ่ง โดยภาครัฐและเกษตรกรจ่ายคนละครึ่ง เมื่อประชุมเสร็จแล้วในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ ก็คาดว่าจะเข้าครม.สัปดาห์หน้าทันที อัปเดตความคืบหน้านะคะสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง อย่าเพิ่งซื้อปุ๋ย รอลุ้นนบข สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ เพื่อไฟเขียวโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกับ สิบสาม สูตรนาข้าว